มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ท้าให้
วันนี้นะคะเป็นวันอังคารแล้วนะคะเมื่อวานนะคะน้องๆนะคะจากโรงเรียนสาธิตพัฒนากรุงเทพนะคะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้ถึง
ครับ ครับ ห้าพันบาท
ห้าพันบาทด้วยกันหนังสือไปอีก
ยี่สิบแปดเล่ม
ยี่สิบแปดเล่มโหเกือบครบเลยนะ
เกือบสามสิบ
นะคะซึ่งเพื่อนๆนะคะที่สิงห์บุรีนะก็จะได้รับไปด้วยนะคะที่โรงเรียนศรีอุดมวิทยานั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เราจะคุยอะไรกันกับน้องๆก่อนดีคะ
ครับ ครับ วันนี้นะฮะเมื่อ
เมื่อวานออกตัวดีมากเลย
เมื่อวานห้าพันวันนี้ได้อยากได้สักเท่าไหร่น้องหยดน้ำ
ครับผม
อยากได้สักห้าล้านค่ะ
ห้าล้านเยอะไปลูก
เออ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 
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งยังไม่ถึงเลยใบหนึ่งคู่หนึ่งเนี่ย
น่าจะได้อีกห้าพันนะคะ
ห้าพันหนูไม่หนูไม่หวังหมื่นใช่ไหม
ไม่ว่า
ไม่หวังหมื่นไม่หวังหมื่น
อ่ะก็ต้องมาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องๆนะคะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มกันไปได้เท่าไหร่นะคะดังนั้นถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
ครับ มาข้อแรกพวกเราเตรียมตัว ไปคัดคนกันเลย
ท้าให้อ่านขอพาน้องๆเข้าสู่โลกแห่งเทพนิยายผจญภัยในดินแดนแห่งจินตนาการที่น่าหลงไหลไปกับหนังสือทั้งสามเล่มนี้ ซึ่งนิทานแต่ละเรื่องจะสอดแทรกข้อคิดต่างๆไว้มากมายเช่นความอิจฉาริษยาของพ่อมดในเรื่องอาลาดิน ที่ทำให้เขาได้รับผลจากการกระทำที่ไม่ดีของตัวเอง หรือเรื่องของสโนไวท์ที่สอนให้เรารู้ว่าคนที่ทำความดีย่อมได้รับสิ่งดีๆตอบแทน เรามาสนุกกับหนังสือทั้งสามเล่มนี้พร้อมกับน้องๆโรงเรียนสาธิตพัฒนาครับ
เด็กๆก็ค่อนข้างกระตือรือร้นในการที่จะตอบคำถามนะคะก็ก็ดีใจค่ะที่เขาร่วมกิจกรรมได้ดี
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์คราวนี้มาเป็นรูปภาพค่ะไปดูแล้วก็ท้าให้คิดเลยค่ะ
ห หนึ่งปีผ่านไป
แล้วก็มีหน้าคนหนึ่งคนนะครับได้ อะไรก็ไม่รู้แล้วก็กลับอะไรครับ
พระราชินีองค์ใหม่ที่สวยงามแต่จิตใจเหี้ยมโหดและมีแต่
ความอิจฉา
ความอิจฉา
ริษยา
ริษยาพระราชินี
พระราชินีแล้วก็มีรูปอะไรก็ไม่รู้ บานหนึ่ง
บานหนึ่ง
พระนางจะ
พระนางจะถาม
จกวิเศษ
วิเศษ
บอกข้าเถิดว่า
ใครงามมากที่สุดในปัตตภี
เรื่องนี้เรื่องอะไรครับ
สโนไวท์
ไว้อะไรครับ
กับคนแคระทั้งเจ็ดทั้งเจ็ด
อ๋อแค่อะไรครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่เขาแค่ขนมไหมฮะหรือว่าอะไรฮะ
คนแคระค่ะที่ตัวนิดเดียว
อ๋อนั่นคือคนแค้เหรอใครจิตใจงามนะ
สโนไวท์
เหรอเขาจิตใจงามทำยังไงเหรอครับเขา
คือเป็นคนดีอะค่ะ
มีศีลธรรมจรรยา มีเมตตาอุเบกขาด้วย
ไม่แกล้งคนอื่น
อ๋อไม่แกล้ง
เขาน่าจะถามว่า ทำไมราชินีถึงฆ่าสโนไวท์
รู้ทำไมครับ
วันหนึ่งที่เขาไปถามกระจกวิเศษกระจกวิเศษบอกว่าสโนไวท์งามที่สุด
อ๋อแค่เรื่องความสวยความงามเนี่ยนะ
ราชินีก็เลยโกรธและสั่งให้นายพรานไปฆ่า
โหยโหดอ่ะ
เขาน่าจะถามว่าสามภาพนี้เป็นภาพอะไรบ้าง
ภาพคนแรกนี่เป็นภาพคนแก่คนหนึ่งไงมีหนวดเขา
เป็นภาพพระราชารูปที่สองเป็นการอภิเษกสมรสรูปที่สามเป็นกระจกวิเศษ
รูปสองคือแต่งงานกัน
ใช่
แล้วแล้วเขาจดทะเบียนไหมฮะ
ไม่จด
อ้าวปัจจุบันต้องจดทะเบียนนะ ถึงจะเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายทำนิติกรรมได้
มันเป็นแค่นิทาน มันเป็นแค่นิทานไม่ใช่เรื่องจริง
มันเป็นแค่นิทาน
ใช่
เอ้านิทานก็ต้อง
ไม่ต้องจดทะเบียน
เอ้าก็อยู่กันเองเลยเหรอ
แค่แต่ง
อ๋อแต่งงานอ๋อ
เขาไม่จดทะเบียนเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเขายังไม่ตั้งกฎว่าต้องจดทะเบียนก่อน
ยังไม่มีสำนักงานเขตโอ้โอ้โหน้องๆให้ข้อมูลมานี่น่าสนุกมากคำถามจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้สโนไวท์เนี่ยฟังจากพี่สายจ้า
คำถามนะคะมีอยู่ว่าภาพนี้ค่ะนี่ภาพที่ทรายถืออยู่นี่นะคะ ตรงกับข้อใด กอไก่แต่งงานหรือว่าขอไข่อภิเษกสมรสค่ะ
ภาพนี้ต้องตอบว่าแต่งงานหรืออภิเษกสมรสน้องๆเขาจะรู้หรือเปล่า
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ข้อไหนครับแต่งงานหรืออภิเษกสมรส
น้องๆเลือกตอบว่าภาพนี้คือขอไข่อภิเษกสมรสตรงใจของคุณผู้ชมหรือเปล่าครับ
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะสามสิบคนพร้อมใจกันเลือกข้อขอไข่นะคะอ่ะ
อะไรกันเนี่ย
ยังไงทำไม
อภิเษกสมรสแปลว่าแต่งงานแต่
อ้าวกอไก่แต่งงานไง
เออก็นี่ไง
แต่ว่านี่เป็นคำราชาศัพท์เกี่ยวกับพระราชาค่ะถ้าเป็นพระราชาหรือพระราชินีก็จะเรียกเป็นอภิเษกสมรสเป็นคำราชาศัพท์ค่ะ
เหรอ
ในหนังสือแล้วมันเป็น อภิเษกสมรส
จำผิดหรือเปล่าสติกเกอร์เนี้ยมีคำว่าแต่งงานหรือเปล่าครับ
ไม่มี
ชัวร์
เอาละค่ะตอบมาแล้วเรียบร้อยนะคะคราวนี้มาฟังเฉลยกันดีกว่าคำตอบคือ
มาลุ้นกันว่าน้องๆจะได้ขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาทหรือไม่
ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ เก่งมากอภิเษกสมรสนะคะ
คำว่าอภิเษกสมรสเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระราชาหมายถึงการแต่งงานดังนั้นภาพจากในหนังสือภาพนี้จึงต้องใช้คำว่าอภิเษกสมรสครับ
เอาละผ่านไปเล่นข้อสองนะคะทั้งหมดเลยทั้งสามสิบคนนะคะก็มีโอกาสที่จะได้สะสมเงินกันอีกแล้วนะคะสะสมคุ้มทรัพย์อ่ะต้องบอกว่าสะสมคุ้มทรัพย์หนังสือนะคะรวมไปถึงเพื่อนๆที่สิงห์บุรีที่กำลังรออยู่ด้วยนะคะขึ้นอยู่กับข้อนี้แล้วนะคะก็เป็นคำถามอ่านสดเช่นเคยมาร่วมลุ้นกับน้องๆว่าจะสามารถสะสมคุ้มทรัพย์หนังสือไปได้เท่าไหร่ตอนนี้ถ้าพร้อมเตรียมตัวเลยค่ะ
ครับ ครับ พวกเรามาไปเล่นเพื่อให้กันเลย
คำถามข้อที่สองนี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก ห้าพัน เอกฉันท์ทวีคูณตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ หนึ่งหมื่น บาทไปเลยครับ
มาถึงคำถามข้อที่สองนะคะคำถามข้อที่สองของเราเป็นคำถามอ่านสดนะคะมีหัวข้อข่าวนะคะมาให้น้องๆได้อ่านกันพี่สายฝากไว้ที่พี่กบแล้วนะคะถ้าพร้อมไปอ่านแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
ข่าวอะไรก็ไม่ทราบนะครับน้องๆมาอ่านกันเลยครับผมนี่
วายนอนมา ทีมชายสุดเจ๋งมาควบทอง
ทองนะฮะ
มาควบทอง
เออเป็นปริศนาครูถึงกับอึ้งไปแล้วทิ้งไปเลยอะไรครับเนี่ย
อาจจะบอกว่าวายนอนมาก็แปลว่า มีเป็นแบบทีมชาติไทยไปแข่ง ทีมแล้วเป็นทีมชาติสุดเจ๋งจึง
ทีมชายนี่ทีมชาติ
ทีมชายอาจจะไปแข่งบอลก็ได้หรือ
ฟุตบอลอ่า
แข่งอะไรก็ได้แล้วก็มาควบทองได้เท่ากับมาได้รางวัลทองมา
อ๋ออะไรครับเนี่ย
อาจจะเป็นพวกเขารอหลับอยู่แล้วก็ไปทุบเอาทองออกมาก็ได้นะคะ
คุณหวายเนี่ยเขานอน แล้วก็
ใช่ฮะ แล้วก็
มีโจรไป
มีโจรเข้ามาปล้นทองละลัดทองเขา
โอ้แล้วแล้วแล้วทีมชายสุดเจ๋งอะ
อาจจะเป็นคนและเตะบอลได้ชนะและคนนั้นก็มาขโมยทองไปเลย คนนั้นเตะบอลชนะและกำลังได้เหรียญทองแล้วก็อยู่ดีๆมีคนร้ายคนหนึ่งมาแอบขโมยทอง
อยากได้เหรียญกีฬาแห่งชาติมาคว้าวับเลย
หวายก็คือนักร้องแล้วก็เป็นผู้หญิงแล้วเขานอนอยู่แล้วพวกโจรก็วิ่งเร็วเหมือนม้าแล้วก็มาเอาทองไปแล้วแล้วทีมสุดเจ๋งก็คือโจรพวกนี้ปล้นได้แม้แต่บ้านประธานาธิบดี
โอ้ ฮอลลีวูด
เป็นก็คือเป็นแบบอาจจะเป็นขี่ม้าวิ่งเร็วหรือไม่ก็วิ่งมาราธอนหรือกระโดดข้ามบ่ากระโดดข้ามบ่าแล้วเป็น
โทษนะฮะกีฬากระโดดข้ามบ่า
ข้ามเสาก็ได้หรือว่าเล่นมันมันมีหลายอย่างอะค่ะที่ที่เกี่ยวกับของเร็วๆอะค่ะ
กีฬาหลากหลายประเภทมากที่น้องๆวิเคราะห์ออกมาแต่คำถามจะเป็นอะไรนะครับฟังจากพี่ทรายเลยจ้า
เรากำลังจะมีกีฬาใหม่บรรจุเข้าไปแล้วนะคะวิ่งข้ามบ่านั่นเองแต่ว่ากติกายังไงยังไม่รู้นะมาถึงคำถามของทรายก่อนดีกว่านะคำถามก็คือคำว่าหวายนะคะที่อยู่ในหัวข้อข่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะหมายถึงกีฬาอะไรระหว่างข้อกอไก่ตะกร้อหรือว่าข้อขอไข่แชร์บอลค่ะ
เด็กตอบแชร์บอลแน่เลยเด็กต้องตอบแชร์บอลแน่
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าหวายในที่นี้นะหมายถึงตะกร้อหรือแชร์บอล
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
มาครับหวายคือตะกร้อหรือแชร์บอล
ในข้อนี้นะครับน้องๆสาธิตพัฒนาเลือกตอบทั้งกอไก่และขอไข่
สูสีมาก เลือกข้อกอไก่ตะกร้อนะคะสิบสามคนด้วยกัน เลือกข้อขอไข่นะคะแชร์บอลสิบเจ็ดคนคุยกันกับฝั่งนี้ก่อนนะคะ
หวายต้องต้องเป็นตะกร้อเพราะว่าแชร์บอลผู้หญิงเล่นอันนี้เขาบอกว่าทีมชาย
แล้วทำไมตะกร้อเป็นหวายงงมากเลย
ตรงไหนอะ
ทำตะกร้อ
เพราะปัจจุบันพี่เห็นมันเป็นพลาสติกนะ
เป็นไม้ค่ะเมื่อก่อนเขาใช้ไม้เอามาทำ
หนูเห็นที่ไหน
ดูได้ภาพหนูรู้สึกว่าตะกร้อเป็นการละเล่นของไทยหวายมันก็เป็นชื่อแบบไทยๆหนูก็เลยเลือกตะกร้อค่ะ
หวายคือแชร์บอลเหรอ
ก็หวายคือเหมือนจะเป็นการโต้กลับอะค่ะแชร์บอลคือต้องโต้กลับเพื่อให้เข้าเข้าโกคล้ายๆบอล
หนูเล่นเป็นไหมแชร์บอล
ไม่เป็น
เออเพราะว่า ตะข่ายเวลาเล่นแชร์บอลมันรู้สึกมันทำจากหวายครับ
ตะกร้าทำจากหวาย
มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
มีส่วนเกี่ยวพันกันอยู่รวมไปถึงการโต้กลับจากการวิเคราะห์ของกูรูทางกีฬาของเราด้วยนะถ้าข้อขอไข่ถูกเนี่ยรับเพิ่มไปอีก ห้าพัน สำหรับขุมทรัพย์หนังสือแต่ถ้าข้อกอไก่ถูกรับแต่หนังสือเพิ่มไปสิบสามเล่ม
ครับ
นะคะอ้าวเอาล่ะไม่เป็นไรทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดอะไรก็ได้ถูกไหม แต่คำตอบที่ถูกต้องมีเพียงคำตอบเดียวนะคะและคำตอบนั้นก็คือ
ถ้าขอไข่ถูกครับรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่ม ห้าพัน บาท
ข้อกอไก่ค่ะตะกร้อนั่นเองค่ะดังนั้นรับหนังสือเพิ่มอีกสิบสามเล่มเป็นสี่สิบเอ็ดเล่มกับ ห้าพัน บาทเท่าเดิม
จากหัวข้อข่าวนี้คำว่าหวายหมายถึงกีฬาเซปักตะกร้อครับเพราะในอดีตลูกตะกร้อที่ใช้ในการแข่งขันจะทำมาจากหวายแต่ในปัจจุบันได้เปลี่ยนมาใช้เป็นลูกตะกร้อพลาสติกครับ และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่านหนึ่งสี่ห้าถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์หรือ read at thai p b s dot o r dot t h สัปดาห์นี้เรามีหนังสืออาลาดินกับตะเกียงวิเศษมอบให้สิบรางวัลครับ
ได้หนังสือเพิ่มไปนะคะอีกสิบสามเล่มนะคะให้กับเพื่อนๆที่ศรีอุดมวิทยานะคะที่สิงห์บุรีนะคะแต่ว่าขุมทรัพย์หนังสือของน้องๆนะคะที่สาธิตพัฒนากรุงเทพยังเป็น
ครับ สะสมได้
ห้าพันอยู่นะไม่เป็นไรนะคะยังมีเวลาอีกสามวันกันเลยทีเดียวนะคะแต่สำหรับใครนะคะอุ้ยเมื่อวานพลาดไปเกิดอะไรขึ้นเหรออยากรู้อยากดูหรือว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีใครมาแข่งสามารถนะคะย้อนดูได้นะคะรายการของเราดูย้อนหลังได้
ห้าพันนะครับ ครับ
ติดตามติดต่อสื่อสารส่งความเห็นอะไรได้หมดเลยนะเพราะตอนนี้เรามีเพจเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ครับ
Facebook นะคะเข้าไป
ครับ
search คำว่าท้าให้อ่านปุ๊บคลิกไลค์แล้วเราก็จะเป็นเพื่อนกันเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วพรุ่งนี้กลับมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์น้องๆกันต่อนะคะในรายการท้าให้อ่านสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่านให้ครบแล้วก็อ่านให้คิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน